อ๋อ ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ ที่มารับชมช่องธนาธิป ฟาร์มเด้อ วันนี้พามาเบิ่งงัวกินหญ้ายามเย็นยามแลงครับพี่น้อง กินหญ้ายามแลงครับทุกคน สิพามาเบิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้อ งัวกินหญ้ายามแลงครับ บรรยากาศทุ่งนาเด้อพี่น้อง เบิ่งพระอาทิตย์ใกล้ตก ตะเว็นใกล้ขอบฟ้า เลี้ยงอยู่ไฮ่นาครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง